สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตาม อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามานะครับส่วนท่านใดที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับ วันนี้มาอัปเดตอีกครั้งนะครับผมนะฮะเพื่ออัปเดตในการเปลี่ยนแปลงของเรานะครับ ว่ามีรถคันไหนที่เข้ามาบ้าง รถคันไหนที่ขายไปบ้างยังไงต่างๆนะครับ อ่ะนะฮะ อ่าพูดถึงเรื่องของรถที่ขายไปนะครับ เมื่อวาน อ่าเมื่อวันก่อนนะฮะก็จะขายไปในส่วนของ Dragon โฟร์ Wheel นะครับคันนั้นเป็น โฟร์ Wheel เครื่องยนต์ สองจุดแปด นะครับ ขายไปทางบุรีรัมย์นะครับผมนะฮะทางบุรีรัมย์เดินทางมาแล้วก็ รับรถกลับเรียบร้อยของเหลวลูกค้าต่อรองไปเปลี่ยนเองนะครับผมนะฮะ ส่วนนะครับเมื่อวานนะฮะก็จะขายไปอยู่ที่ สาม คันนะครับ เมื่อวานก็จะขายไปก็จะมี Mighty X นะฮะพอนี้ทีนี้ มีหลังจากได้ Mighty X มานะฮะก็จะมีตัว ไทเกอร์เข้ามาเป็น ดี โฟร์ ดี นะครับ ก็เป็นพ่อค้านะครับมาดูตัวของ Mighty X ก็เลยซื้อตัว ดี โฟร์ ดี กลับไปด้วยเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะครับผมนะฮะก็เอาไปทั้งสองคันเลยและรถฝากขายของพี่ชายที่เป็นตัวดากอนนะครับสีบอลทองก็ไปอยู่ที่ ขับกลับช่วงเมื่อวานตอนเย็นๆนะครับก็กลับไปที่ศรีสะเกษนะครับผมนะฮะเอาไปใช้งานเข้าไร่เข้าสวนนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็รถมีเข้าใหม่ก็จะมีด้านหลังเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ อ่ะเริ่มตั้งแต่คันนี้แล้วกันนะฮะอันนี้ติดต่อพี่อ้อมได้เลยคันนี้ก็ สองหมื่นเก้าพัน นะแต่เห็นเห็นว่าวันนี้จะมีพระท่านมาดูนะครับ นะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะจบกันไหม พอรถเครื่องนะดีอยู่แต่ช่วงล่างระบบโช้คไม่ดีนะครับต้องไปทำแล้วก็ภาษี นะภาษีขาด สองถึงสาม ปีนะครับระบบแอร์ไม่เย็นนะครับผมถ้าเอาไปใช้งานนะครับ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องแอร์ ก็สามารถขี่ทางไกลได้อยู่นะครับ สองหมื่นเก้าพัน คันนี้อยู่ที่ สองแสนเก้าพัน บาท โฟร์ wheel ชุดแต่งพร้อมนะครับผมยังอยู่นะครับนะ ฟรีของเหลวเปลี่ยนให้ฟรีจะส่งให้สองร้อยกิโลเมตรคันนี้ก็ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ นะ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน ปีสี่ห้าเช่นกันเครื่องยนต์ สองพันแปด เล่มพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับ ฟรีเปลี่ยนของเหลวให้ห้าอย่างนะครับ แต่ลูกค้าต้องเดินทางมารับเองนะครับราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะฮะคันนี้ก็จะเป็นวีโก้ ปี สองพันหก นะฮะ ไอ้พวกฝุ่นนะต้องขออภัยเมื่อคืนก็ฝนตก อพอดินมาเกาะหมอกลงฝนตกนะครับก็จะเป็นคราบดูไม่ค่อยสะอาดสะอ้านนะครับขออภัยด้วยเพราะว่าถ้าลูกค้ามาดูก็ ก่อนส่งมอบลูกค้าผมล้างทำความสะอาดให้อีกรอบอยู่แล้วนะครับผมนะฮะ คันนี้ก็ ฟรีเปลี่ยนของเหลวฟรีจัดส่งสองร้อยกิโลเมตรนะฮะก็อยู่ที่ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน รุ่นท็อป สามจุดศูนย์ เป็นรุ่น G นะครับมี Airbag มีระบบเบรก เอ บี เอส นะฮะ แล้วก็มาคันนี้ก็จะเป็น Vigo ปี สองพันห้า สองพันหก นะฮะคันคันนี้ก็เป็น โฟร์ wheel นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย อันนี้ประหยัดมาก อัตราค่าเฉลี่ยน้ำมันนะฮะตามที่ผมได้ใช้จริงนะฮะรถแต่ละคัน เทียบอัตราค่าเฉลี่ยน้ำมัน ณตอนที่ออกจากศูนย์ไม่ได้นะครับเพราะว่ารถมีการตกแต่งเพิ่ม รถ มีการใช้งานไปคันไหนที่ระบบยังสมบูรณ์หัวฉีดสมบูรณ์ระบบทางเดินอากาศดีกำลังอัดดีนะครับมันก็จะค่อนข้างที่จะมี ค่าสิ้นเปลืองที่ น้อยนะครับผมนะฮะแต่คันไหนที่ใช้งานหนักหรือว่า มีการอุดตันหัวฉีดระบบไม่ดีมันก็จะค่อนข้างกินน้ำมันกว่าปกตินะครับส่วนคันนี้ก็อยู่ประมาณ มีสิบห้ากิโลลิตรนะครับผมขนาดน้ำมันช่วงแพงๆนะครับผมไปกลับนะฮะวันนั้นซื้อของกลับบ้านไปที่ร้านนะครับ ไปกลับประมาณ เกือบสองร้อยโลนะครับเกือบสองร้อยโลหมดน้ำมันไปไม่ถึง ไม่เกินสามร้อยว่างั้นนะครับผมความเร็วที่ใช้ก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับคันนี้ประหยัดจริงๆนะฮะก็ไม่รู้ว่ามันเพราะอะไรส่วนมากจะไม่ค่อยเจอประหยัดเกินไปอันนี้เรียกว่าประหยัดเกินไปนะครับนะฮะส่วนมากมันจะอยู่สิบสอง สิบสาม สิบเอ็ด สิบสองอยู่ประมาณนี้นะครับตามน้ำมันราคาปัจจุบันนะครับคันนี้ก็ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน โฟร์ wheel นะครับเป็น โฟร์ wheel เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะครับถ้าชอบประหยัดแล้วเอาไว้เดินทางไกลเอาไว้เที่ยวป่าเอาไว้ขึ้นเขานะฮะ ก็จบๆนะฮะวิ่งเข้าไร่เข้าสวนได้สบายนะครับเพราะมันมีระบบ โฟร์ wheel ด้วยล้อผมก็ใส่ให้ล้อสวยๆเป็นยางก็ซิล่ายางเป็น ที อี หยดน้ำขอบสิบแปดนะครับหรืออยากได้ล้อเดิมก็ได้นะครับราคาต่อรองกันมาได้ของเหลวก็เปลี่ยนให้ห้าอย่างเหมือนกันฟรีจะส่งสองร้อยกิโลเมตรนะครับรับประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งเดือนเล่มเอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับผม นะฮะ อ่ะนะเหลือประมาณนี้แล้วก็มีเข้าใหม่เมื่อวานคันนี้นะครับคันนี้เป็นรุ่นท็อปนะฮะท็อปสุดเลยนะครับสำหรับ Vigo สี่ประตูนะฮะเป็นรุ่น G เป็น โฟร์ wheel นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อออโต้ โฟร์ wheel นะครับแต่ริ้วรอยจะมีเยอะนิดนึงขูดขีดต่างๆนะครับผมนะฮะภายในนี่ครับผมยังไม่ทำความสะอาดนะครับนะคันนี้อาจจะไม่ได้ทำอะไรมากมายนะครับก็จะ ลองขาย ตามสภาพก่อนนะครับผมนะฮะสีนะครับ ฝั่งนี้ไปหาด้านหลังคือสีเดิมทั้งหมดนะฮะแต่ด้านหน้าพวกนี้เขาเคยเก็บมาแล้วก็จะมีรอยอ่าเม็ดสีจะต่างกันนิดนึงนะฮะ นี่ครับเป็นกระจกไฟฟ้านะครับเป็นพวงมาลัยแอร์แบ็กนะฮะเป็นออโต้โฟร์วิวนะครับนะฮะ เป็นออโต้โฟร์นะครับนะฮะ นี่ครับผมนะฮะแต่เรื่องราคานะครับขอรายละเอียดที่ผม ล้างเสร็จดูรายละเอียดเสร็จก่อนนะครับก็จะแจ้งราคาอีกทีหนึ่งนะครับแต่รถก็เคยมีเก็บตรงนี้มานะฮะรอยสาดสีรถมีแป๊กตรงนี้นิดนึงเห็นไหมฮะแป๊กตรงนี้นิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ได้ถึงเครื่องไม่ถึงซุ้มนะครับนะฮะ นี่ครับอันนี้เป็นรถมือเดียวนะครับรถเจ้าของมือเดียว ภาษีก็หกแปดนะฮะภาษีไม่ขาดเป็น สามจุดศูนย์ นะฮะริ้วรอยเยอะมากเยอะพอสมควรนะฮะริ้วรอยมันค่อนข้างเยอะนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวจะลองปั่นสีดูก่อนนะครับเผื่อจะจะดูง่ายกว่านี้นี่ครับ เป็นออโต้โฟร์วิวนะครับเกียร์ออโต้ใช้งานปกติโฟร์วิวใช้งานได้ปกตินะฮะ คันนี้ปี สองพันเจ็ด นะครับเล่มพร้อม ยางหลังพอได้นะครับ ยางหลังพอได้ยางหน้า ล้นๆนิดนึงนะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวราคาเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะพอรถก็เดี๋ยวประเมินราคาสภาพก่อน เพราะเขาก็ใช้แบบบ้านๆหน่อยนะครับ จริงๆก็เสียดายถ้าเป็นรถสวยๆสวยๆดูแลดีๆนะฮะคันนี้ก็ต้องมี สามแสน ขึ้นนะครับแต่นี้ไม่ถึงนะไม่ถึง สามแสน แน่นอนเดี๋ยวดูรายละเอียด ไล่ค่าล้างค่าต่างๆที่จะทำความสะอาดดูแลก่อนว่าทุนมันประมาณเท่าไหร่นะครับแล้วผมมาแจ้งราคาอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนคันนี้นะครับ Tiger โฟร์ Wheel นะฮะ คันนี้ติดจองแล้วนะครับ ส่งลูกค้าพรุ่งนี้เช้านะครับเดี๋ยวถึงพรุ่งนี้เช้าก็ไล่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องทั้งหมดทุกอย่างนะครับผมนะฮะคันนี้ โฟร์ Wheel ก็จะส่งอยู่ พิจิตรนะครับพิจิตรถ้าผมจำไม่ผิดพิจิตรนะฮะนะฮะจะส่งที่พิจิตรนะครับ นี่ครับไล่เปลี่ยนหมดแล้วนะครับผม นะช่วงล่างก็จะเน้นเดิมๆก็จะมีผมพ่นพ่นเพิ่มเติมให้ลูกค้าก็คือตัว เฟืองท้ายนะครับมันก็มีเป็นสีมันลอกก็เป็นสนิมนิดๆหน่อยๆนะฮะก็เลยพ่นหน่อยนึง นะแต่ตัวชัสซีก็ยังปล่อยเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้ารถที่ผ่านการใช้งานมาระยะ ยี่สิบ ปีมันก็ สีชัสซีจะไม่มีคำว่าสวยจัดไม่มีแบบไม่มีลอกไม่เป็นเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันจะมีสะเก็ดหินโดนดินจับอะไรบ้างก็จะมีนิดๆหน่อยขอแค่ไม่ให้ผุนะครับหรือว่าแดงทั้งคันแดงทั้งเครื่องก็ไม่ไหวนะฮะ เนี่ยครับก็ไล่ทำความสะอาดเก็บรายละเอียดให้ลูกค้าอยู่นิดๆหน่อยๆแล้วก็พวกเนี้ย ปัดน้ำฝนอันนี้ไม่ได้แจ้งลูกค้านะครับแต่ว่าเปลี่ยนให้เหมือนเดิม ของเหลวเปลี่ยนให้แล้วนะครับ กุญแจก็ไปปั๊มรีโมทเพิ่มให้นะครับอันนี้ไม่ต้องบอกนะฮะเรา เราเอา นะฮะเอาลูกค้าเรา อยากให้ลูกค้าได้ดีๆนะครับก็เลย ทำอันไหนที่ดีได้ผมก็ทำเพิ่มเติมให้นะครับ นะ วันนี้ฝนตกก็ ลกๆนิดนึงนะฮะขออภัยด้วยที่นี่แล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราไปดูดากอน หนึ่งคันนะครับปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับผมเป็น สองพันห้าร้อย เดี๋ยวดูกันว่าสภาพเป็นอย่างไร ถ้าเจอเดี๋ยวยังไงรายละเอียดเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีนึงนะครับ นะฮะก็มีประมาณนี้เมื่อวานก็ขายไปนะฮะแล้วก็มีติดจอง สนใจยังไงติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่ง นะครับอยากดูรถตัวจริงคันไหนรบกวนโทรสอบถามก่อนนะครับว่ามีติดนัดติดจองไหมถ้าไม่มีติดนัดไม่มีติดจองก็ให้ท่านมาที่ตำบลท่าพระ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับส่วน ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่ง เป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ ไลน์ จะต้องขึ้นชื่อว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นเท่านั้นเองนะครับ อย่าโอนมัดจำมั่วนะครับถ้าไม่ได้คุยกับผมดีที่สุดในการคุยก็คือ มี ไลน์ และโทรนะครับโทรหาผมนะฮะชื่อบัญชีของผมก็บัญชีเดียวนะครับ ที่เป็นกสิกรไทยนะครับชื่อวัฒนชัยพรหมทองนะครับชื่อนี้เท่านั้นอย่าหลงมัดจำอย่าหลงเชื่อคนอื่นนะครับ บางมีมันมีบางเพจนะครับที่เอารถเราไปลงแล้ว โดยเฉพาะการไม่เห็นหน้าอย่างอย่างอย่างของผมนะฮะเมื่อไม่มีการเห็นหน้าก็เขาจะเอาไปใส่เสียงแล้วก็ใส่ในส่วนของ เลขบัญชีหรือหลอกมัดจำที่ถูกๆนะฮะรถที่ถูกมาก นะฮะ ไม่มีคำว่าดี รถถูกไม่ได้มีคำว่าดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นรถถูกมากอย่างเช่น วีโก้อย่างนี้นะฮะขายที่ แปดหมื่น แล้วรถจะสวยเดิม รถดีเป็นไปไม่ได้นะฮะเป็นไปไม่ได้ถามว่ามีไหมโอกาสมีน้อยนะครับแต่ก็คงไม่มีใครที่จะมาขายราคา แปดหมื่น อย่างอย่างคันนี้สมมุติว่าคันนี้ ขายที่ แปดหมื่นเก้าพัน อย่าหลงเชื่อนะครับเป็นไปไม่ได้นะครับผมนะฮะถามเขาดีๆว่ารถมันสภาพเป็นยังไงมีชนมาไหมรถมีอุบัติเหตุไหมเล่มเอกสารโอนได้ไหมต่างๆนะครับเขารับผิดชอบอะไรคุณบ้างนะครับไม่ใช่ว่าถูกแล้วมัดจำไปอย่างเดียวไม่ใช่นะครับรถดี จะต้องมีราคาที่แพงกว่ารถปกติ นะรถใช้งานทั่วไปอาจจะเคยโป๊สีหนาอะไรต่างๆนะฮะก็เป็นราคาที่กลางๆนะฮะแต่ถ้าเป็นรถที่ดีมากไมล์ก็น้อยรถก็สวยมือเดียวต่างๆนะฮะมันจำเป็นที่จะต้องแพงกว่ารถปกติด้วยซ้ำหรืออยู่ในราคากลางๆนะครับผมนะฮะ นะฮะอย่าหลงเชื่อใครง่ายๆนะครับผมนะฮะ คุยดีๆแล้วก็พิจารณาดีๆนะครับเพราะว่าทุกวันนี้มิจฉาชีพเยอะมากนะครับต้องแจ้งกันเตือนกันไว้ก่อนนะฮะก็ประมาณนี้ ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับนะฮะสนใจคันไหนติดต่อมาได้สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมวิ่งไปดูรถก่อนนะครับขอบคุณครับ